สวัสดีครับพี่ๆทุกคนนะครับบ้านไร่รักษานนท์นะครับผม ก็สำหรับ อี พี นี้นะครับผมก็จะพาทุกทุกท่านไปดูรับชมนะครับผม อ่าสำหรับดินที่ผมได้หมักไว้นะครับผมพวกอ่าเศษหญ้าพวกกิ่งไม้อะไรต่างๆนะครับผมที่หมักไว้ทำปุ๋ยเพื่อจะเอาไปปลูก อ่าต้นไม้นะครับผมก็ อันนี้ผมได้ทำไว้ใหม่นะแต่ยังมันน่าจะยังใช้ไม่ได้นะแต่จะพาไปดูอันที่มัน ที่เราทดลองปลูกถั่วนะครับผมก็ตอนนี้ก็เริ่มออกผลผลิตแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไป รับชมกันนะครับผมว่า มันได้ผลไหมนะครับผม ไปครับครับอันนี้ก็จะเป็น บ่อหมักชุดใหม่นะ ก็อันนี้ก็จะมีใบก้ามปูด้วยนะ แบบนี้อันนี้ก็ น่าจะเริ่มจะใช้ได้แล้วแต่ไม่รู้ว่าข้างล่างพวกหญ้าพวกอะไรมันเปื่อยหรือยังนะ ต้องมาดูอีกทีหนึ่ง นี้ผมจะใช้เป็น มูลนกนางแอ่นนะครับผมในการหมัก ครับอันนี้ก็จะเป็นถั่ว ที่เริ่มปลูกแรกๆนะอันนี้ก็น้องก็ เริ่มมีใบเลี้ยงออกมาแล้วนะ พอน้องโตได้สัก ยี่สิบกว่าวันก็เริ่ม ให้ปุ๋ยนะครับผม เป็นของผมจะให้เป็น อ่าสิบหก สิบหก สิบหกนะครับผม ก็ เพื่อเพิ่มสารอาหารให้กับ น้องถั่วของเรานะ ของผมก็จะใส่ปุ๋ยทุกๆอ่า ทุกๆสิบวันนะ เราก็จะมาเติมปุ๋ยกัน ก็อันนี้ก็จะเป็นที่เตรียมไว้ เอาไว้ปลูก แตงกวานะนี่ เห็นไหม เปื่อยเลยครับผม เดี๋ยวนี้จะไว้ปลูกแตงกวานะ เดี๋ยวกำลังจะเพาะเมล็ดแตงกวา นี่ เป็นดินไปเลยครับจากหญ้า กิ่งไม้อะไรพวกนี้ นี่เดี๋ยวเรามาดู ชุดที่เราทดลองเอามาปลูกถั่วนะครับผมนี่ อันนี้ผมปลูกในกระถางนะ ปลูกกระถางละสองต้น ในกล่องโฟม แล้วก็ทำค้างขึ้นมาก็ตอนนี้ก็ เริ่มออกผลผลิตแล้วนะนี่ อันนี้ก็ฝักนี้ก็น่าจะ เก็บ ได้แล้วเนี่ย กิ่งแขนงเยอะมากครับผมเนี่ย ดอกชุดใหม่นี่เห็นไหม กำลัง ออกฝัก ดอกชุดใหม่เยอะนะครับผมนี่อันนี้ก็เนี่ยอันนี้ใหญ่แล้วเนี่ย นี่ดู เยอะมากเลยครับผม เป็นตาดอกเต็มเลยครับผม สี่ต้นเองปลูกทดลองปลูก ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับผม สำหรับ ดินปลูกจาก วัชพืชที่เรา ไม่ได้ใช้แล้วก็ถ้าเอาไปทิ้งก็เสียดายเปล่านะก็เอามาหมักใช้ใช้ไว้ใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับผม มันได้ผลจริงๆครับ งามเลยครับผม ดูดิ ออกเป็นตาดอกเต็มเลย พอได้กินเลยครับผม แล้วก็เก็บได้เลยนี่ ก็จะค่อยๆหมุนนะ เพื่อที่จะ ไม่ให้ไป ตรงนี้มันจะมีดอกต่อไปเนี่ยตรงเนี้ย ถ้าเราเด็ดเลยอ่ะ มันก็จะขาด ก็จะไม่มีดอกต่อไปให้เราเก็บอีกแล้วนี่ แต่มดอ่ะมดแดงเยอะมากเลย นี่ครับผม อันนี้ผมตัด ลิใบที่โคนออกด้วยนะ มันก็ได้ ดูโล่งนะ เพราะเรากิน กินฝักนะไม่ได้กินใบ ดูดิ ออกเยอะเลยครับผม ชุดต่อไปออกเยอะเลย ก็เดี๋ยว จะลองทดลองปลูกแตงกวาอีกทีนะครับผม เนี่ยดูโคนตรงโคนนี่ นี่นะตรงโคนยังออกเลยเนี่ย นี่ ใช้งานได้จริงครับผมลองไปหมักดูนะ หมักไว้อยู่มาสัก สามเดือนแล้วก็เอามาใช้ได้เลยนะ ก็ สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวคลิปต่อไปเราก็จะมาลองปลูกแตงกันดูนะครับผมว่า แตงมันจะ งามไหมนะครับผม ครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ